พูดไม่เพราะจะต้องโดนตบที่ปาก ผมจะเกลียดการตบหน้ามากเลยจนถึงปัจจุบันนี้ถ้าใครตบหน้านี่คือแบบโอ้โห มันคือการเหยียดหยามมากที่สุดแล้ว
แรงขนาดไหนคะที่คุณย่าตบเอ่อที่คุณ
แรง คุณแม่
คุณคุณป้า
ป้าตบ
เป็นนิ้วเป็นรอย
เป็นรอยเลยเหรอ
เป็นรอย
ฮะ
เด็กๆแล้วมันเจ็บอะมันความรู้สึกมันโดนบ่อย
อ๋อ
แต่ต้องขอขอบคุณการกระทำอย่างนั้นนะครับ สมัยสมัยก่อนสมัยตอนเด็ก ๆ ตอนนั้นคือยุคเมืองไทยก็ยังแบบปกติยังโบราณโบราณอยู่ จนทำให้เต๋าดีได้ทุกวันนี้ก็เพราะการเลี้ยงดูอย่างนั้น การที่ไม่ให้เที่ยว ไม่ให้พูดจาไม่เพราะ
ค่ะ
การที่ ไม่ให้คบคนแปลกหน้า การให้ใช้เงินประหยัด
อือฮึ
การให้ฝาก คือกลับมาบ้าน เอาเงินไปบ้านเอาโรงเรียนสามบาท ต้องเหลือกลับมาบ้านไม่สองบาทก็บาทหนึ่งต้องมาหยอดกระปุกทุกวัน แล้วก็จะหยอดกระปุกเป็นแบบย่าจะซื้อมาให้เป็นรูปช้าง รูปกระต่าย ก็จะหยอดหยอด แต่เวลาจะไปฝากไม่ได้ต้องไปทุบที่ธนาคาร
อืม
มันมีความรู้สึกมันเท่มากเวลาได้ทุบกระปุกที่ธนาคาร
เออจริงจริงจริง
เออ
มันจะเท่มาก
เคยเคยทำอย่างนั้นเหมือนกันได้เท่าไหร่กระปุกแรกที่ทุบ
กระปุกแรกที่ทุบประมาณสามร้อยหรือสองร้อยกว่าบาทแล้วแบบผม
อืม เออ
เก็บเงินที่สุด เก็บเงินให้เยอะที่สุด เพราะว่าเวลาไปฝากจะไปฝากรวมๆกันกับเพื่อน แล้วเวลาเราได้เยอะเราเก็บเงินได้เยอะที่สุดแล้วไปฝากไปทุบเรามีความรู้สึก เราก็ยืดอืมเราได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออทุกวันนี้กับ
ค่ะ มีเด็กวัยรุ่นหลายคนนะคะที่มีชีวิตครอบครัวคล้ายๆคุณเต๋านะคะแล้วก็เป็นปมด้อยเป็นปัญหากับตัวเองหลายคนหันไปหายาเสพติด นะคะคุณเต๋าเคยมีช่วงเวลาตรงนั้นบ้างไหม
ไม่มีครับ จะไม่มีเรื่องสูบบุหรี่ เรื่องกินเหล้าเรื่องอะไรเลย จะโดนปลูกฝังมาเรื่องเล่นการพนันคือจะไม่มีเลย คือจะเป็นคนที่แบบไม่ชอบเล่นการพนัน
ค่ะอ๋ออันนี้เนื่องจากว่าเห็นว่าคุณพ่อเล่นใช่ไหมคะ
อ่าใช่มันมันเป็นการที่แบบ อย่างหนึ่งคือสมัยก่อนที่เราเห็นชัดๆเลยว่า คุณพ่อเล่นได้ แล้วก็หมด ได้แล้วก็หมดเมื่อก่อนคุณพ่อเคยมีรถเก๋งขับ
ก็หมด
เคยมีมอเตอร์ไซค์เยอะสามสี่คันแล้วก็หมด คุณพ่อเคยเล่นได้บ้านคนอื่นด้วย
อืม
แล้วเราก็มาคิดว่า เออเราดีใจนะเราได้บ้านแต่ว่าแล้วคนอื่นที่เขาเสียบ้านล่ะ ถ้ามองกลับกัน แล้วบ้านหลังนั้นมันก็หมด มันก็หมดอยู่ดี
อือฮึ
คือจนปัจจุบันนี้ก็คือก็ไม่มีอะไร ก็มีความรู้สึกการพนันไม่เห็นทำอะไรให้คนดีขึ้นเลย ทำงานสิทำให้คนดีขึ้นเราคิดอย่างนี้ตลอดตั้งแต่เด็กๆคือเราคิดว่า เราทำงาน สามพัน เราก็พอใช้แล้วสมัยก่อน
ค่ะ
ทำงานเราเป็นตอนนั้นอยากเป็นนายแบงค์ อยากทำงานในแบงค์เพราะว่าที่บ้านร้อนอยากอยู่ห้องแอร์ใส่สูทผูกไทเท่เราชอบเราอยากทำงานแบงค์
เท่าที่ฟังดูผมก็ก็คิดเห็นตามที่หลายๆท่านก็มองคุณเต๋านะครับว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของวัยรุ่นแต่ตัวคุณเต๋าเองรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ถ้าให้พูดผมพูดไม่ถูกพูดไม่ได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีหรือเปล่าหรือว่าไม่ดี เพราะว่าโดยส่วนตัวคือผมรักตัวเอง อย่างหนึ่งที่ที่เราทำไม่ได้คือเราทำร้ายตัวเองกับทำให้คนอื่นเสียใจ